อ้าวปั๊ม พี ซี สามร้อยขีดแปดจากชลบุรีเราพร้อมประกอบไปนะครับ นี่เปที่เสียนะครับ นี่เราไม่ได้ขัดนะครับ เปเก่าเรา นี่เปเก่าเราเก็บให้นะครับ นี่เนียนๆนะครับ นี่เก็บเนียนๆเหมือนของใหม่นะครับ หน้าเก็บให้ครับ หัวนิ้วเก็บครับ เสื้อกลางเก็บคู่หลังเพจครับนี่เสื้อกลางเก็บให้ใหม่นะครับ เนียนๆครับ หลังเพจเก็บนี่บล็อกโอ้บล็อกเพจนี่สุดยอดเลยครับดูดูดีครับ นี่สวยๆนะครับ หน้าบล็อกในเพจให้ไลท์เราอยู่แล้วนะครับ เก็บได้สวยนะครับนี่ เก็บเนียนๆเลยนะครับนี่ เปเปใหม่ชุดหนึ่งนะครับ เปใหม่ชุดหนึ่ง นี่เปใหม่ชุดนี่ชุดซ่อมมาแล้วนะครับ ชุดซ่อมเรา สามร้อยขีดแปดนะครับชุดซ่อมเบิกชุดซ่อมใหม่นี่เปใหม่ครับดูข้างหลังหน่อยไหมเนี่ย โอ้โหดูดีเลยครับ แต่เราต้องมาเก็บงานอีกหน่อยนะครับ เปเราก็ต้องมาแทบในของใหม่นะครับ นี่ของใหม่เนียนๆครับ เจ ซี เนียนๆเหมือนของที่เราแลบเลยนะครับ นี่เนียนๆนะครับ นี่เราแลบให้เนียนๆครับผม อ่าพร้อมประกอบ test ส่งงานครับ รอชมอีกคลิปก็น่าจะเป็น test ส่งงานนะครับผมรอชมครับ